สวัสดีครับ นี่คือวิดีโอบล็อกตอนที่ 436 ของโตติงต๊อง Audio Event and Communication ครับ รู้สึกดีมากครับที่ได้กลับมาใช้ไมโครโฟนที่จ่อชิดปากเสียที เพราะว่าห้องผมเนี่ยมันเล็กและมันก้องและไม่ได้มีวัสดุซับเสียงอะไรเลยทำให้เวลาที่เราใช้ไมโครโฟนประเภทอื่น ที่ยิ่งจ่อห่างจากปากมันก็จะฟังเละๆนั่นเองครับ ในวิดีโอบล็อกตอนนี้ก็จะเป็นภาคต่อของไม่กี่ตอนก่อนหน้า ซึ่งผมได้ออกมาพูดเกี่ยวกับสาเหตุที่ทำไม คุณถึงหาซื้อ wireless microphone ติดหัวกล้องสำหรับงานถ่ายทำทีวีวิดีโอรวมไปจนถึง content creator ที่ราคาสูงกว่า 10,000 บาท และเป็นแบรนด์ที่ได้รับการยอมรับระดับโลกในช่วงเวลานี้ก็คือกลางปี 2563 ไม่ได้เลย ตอนนี้ครับ เราก็จะมาคุยกันถึงภาคต่อ ก็แน่นอนนะครับว่าไอ้ wireless ติดหัวกล้องนี่ก็จะมีตัวส่งมีตัวรับใช่ไหมครับ แต่ส่วนที่มีความสำคัญครับไม่แพ้กันนั่นก็คือตัวไมโครโฟน ซึ่งเป็นสายเอาไปเสียบที่ตัวส่งนั่นแหละ ไอ้ไมโครโฟนตัวนั้นเนี่ยครับ ใช้ไปสักพักหนึ่ง มันก็จะเริ่มเสียใช่ไหมครับ บางครั้งก็โดนเหงื่อจนสายเนี่ยฉนวนแตกบ้าง สายขาดในบ้างสายช็อตบ้าง เสียงอู้อี้บ้าง ระเบิดเป็นป๊อปคอร์นปูป้าปูป้าบ้างอะไรก็ว่ากันไป ก็แน่นอนนะครับว่ามันจะต้องถึงเวลาเปลี่ยนวิดีโอบล็อกตอนนี้เนี่ยเราก็จะมาคุยกันครับถึงวิธีในการเลือกไมโครโฟนติดเสื้อเพื่อถ่ายทำเสียงในงานทีวีวิดีโอแล้วก็ content creator นั่นเอง อ่ะอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าในวิดีโอบล็อกตอนนี้เนี่ยจะเป็นการพูดถึง basic ของไมโครโฟนที่ทางการรับนู่นนี่นั่นคุณคิดผิดนะครับ ผมขี้เกียจที่จะพูดเรื่องนี้แล้วแต่เอาเป็นว่าอย่างนี้เลย ผมจะให้ข้อมูลที่เป๊ะๆเน้นๆแล้วคุณก็ไปดูกันเอาเอง อย่างแรกเลยครับก็คือขนาดครับ สิ่งที่ผมจะโชว์ให้คุณดูต่อไปนี้ครับคือไมโครโฟนติดเสื้อซึ่งเป็นไซส์มาตรฐานที่ มันมากับชุดครับ เห็นใช่ไหมครับ ที่อยู่ในมือผมตอนนี้ครับคือไมโครโฟนที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 8 มิลลิเมตรซึ่งเป็นไซส์ปกติมาตรฐานสำหรับชุดที่มันเป็นชุดเริ่มต้น หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้ไมโครโฟนไร้สายที่ติดหัวกล้อง ซึ่งเป็นชุดที่ราคาสูงขึ้นไปมันอาจจะเล็กกว่านี้ครับ อาจจะเหลือสักประมาณ 6 มิล แต่ถือซะว่านี่คือไซส์มาตรฐาน บางครั้งเนี่ยครับคุณอาจจะไปเจอกับปัญหาที่ว่าอุ้ยฉันจะทำอย่างไรดีว่าบางครั้งต้องซ่อนไมโครโฟนแล้วมันหัวใหญ่เกินไปยัดไม่ได้ option มันก็มีครับก็คือคุณสามารถหาซื้อไมโครโฟนที่มีไซส์เล็กๆ อย่างนี้ได้ครับ เล็กพอไหมครับ ผมเชื่อว่าคุณคงจะมองเห็นได้ยาก เพราะว่าตัวของมันเนี่ยเล็กเท่าเม็ดข้าวสารเท่านั้น สาเหตุที่ผมไม่ได้มีกล้อง Bird Eye View ส่องลงมาให้คุณดูของบนโต๊ะผมนั่นเป็นเพราะว่าผมไม่อยากจะให้คุณรู้ว่ามันคือยี่ห้อและรุ่นอะไร ให้คุณไปหาเอาเอง ทีนี้เนี่ยครับไซส์เล็กอย่างนี้เนี่ยมันดูแล้วเป็นประโยชน์ แต่ผมบอกเลยครับว่า คุณไม่สามารถที่จะซื้อไมโครโฟนไซส์เล็ก แล้วมาคิดว่ามันจะมีคุณภาพเสียงเท่ากับไมโครโฟนไซส์ที่ใหญ่กว่าได้นะครับ ไมโครโฟนเปรียบเหมือนหูเราครับไดอะแฟรมที่มันสั่นรับเสียงก็เปรียบเสมือนแก้วหูของเรา ถ้าเกิดว่ามันใหญ่ มันก็จะรับเสียงได้เยอะขึ้นครับ มันก็จะรับความถี่ต่ำรับเบสได้ลงลึกขึ้นนั่นเอง ทีนี้เนี่ยครับไมโครโฟนติดเสื้อที่เป็นไซส์เล็กขนาดนี้ครับ ก็แน่นอนแล้วว่าไดอะแฟรมมันเล็กมาก อันนี้เนี่ยไดอะแฟรมจะเล็กประมาณ 1 มิลนิดๆ ส่งผลให้มันตอบสนองความถี่ซึ่งเป็นเสียงต่ำ เสียง low เสียงเบสได้ไม่ดีเท่าไหร่นัก แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งเลยครับ ก็คือด้วยขนาดที่มันเล็กครับไดอะแฟรมมันเล็กมาก ดังนั้นเวลาที่มันไปเจอกับความดังเสียงเนี่ยประมาณหนึ่ง มันจะสั่นเข้าออกได้น้อยมากครับไดอะแฟรมมันจะสั่นน้อยมากเกิดเป็นสิ่งที่เรียกว่า self noise นั่นหมายความว่าไมโครโฟนตัวนี้นอกเหนือจากที่ว่ามันจะรับเสียงเบสได้ไม่ค่อยดีแล้ว คุณใช้ไปใช้มาอาจจะมีเสียง ออกมาจากตัวไมค์ด้วย เมื่อมันมาผสมกับเสียง จากภาคขยายใน belt pack มันก็จะดังขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ ผมจึงขอแนะนำเลยครับว่า ถ้าคุณต้องการซื้ออะไรที่มันเล็กขนาดนี้เพื่อจะเอาไปใช้ซ่อน คุณซื้อได้ครับ แต่ให้ดูของที่ราคาหลายตังค์หน่อย ถ้าเกิดว่าให้ผมพูดถึง range ราคาก็คิดไว้เลยครับ ตั้งแต่ประมาณ 6,000 บาทขึ้นไป และถ้าเกิดคุณบอกว่าอุ้ยเรื่องไซส์เนี่ยช่างหัวมันเถอะไมโครโฟนที่ใช้เนี่ยไอไซส์อย่างเงี้ยก็โอเคแล้วไม่ใช่ปัญหาเลย ขอแค่ให้มันมีคุณภาพเสียงที่ดีขึ้นมากกว่าเดิม ผมก็จะบอกคุณเลยครับว่าโอ้ซื้อได้เลยครับ ราคาเริ่มต้นเพียงไม่กี่พันบาทเท่านั้นถ้าเป็นแบรนด์ที่มาจากแบรนด์ดังระดับโลก ชิวๆครับสบายๆ อันดับต่อไปครับ คือเรื่องของ polar pattern หรือทิศทางการรับครับไอ้ polar pattern หรือทิศทางการรับเนี่ยหลายคนก็จะรู้อยู่แล้วว่าไมโครโฟนจะมี omnidirectional กับ unidirectional unidirectional ก็จะซอยย่อยลงไปเป็น cardioid super cardioid hyper cardioid ใช่ปะ แต่ผมจะไม่โชว์ให้คุณดูหรอกครับว่า unidirectional กับ omnidirectional เป็นอย่างไร เอาเป็นว่าอย่างนี้ก็แล้วกันครับ อย่างไมโครโฟนที่ผมถืออยู่ในมือเนี่ยครับ ตอนนี้ครับ เป็นไมโครโฟนที่เป็น unidirectional cardioid cardioid รับเสียงจากด้านหน้า ไม่รับเสียงจากด้านหลัง ถ้าเกิดว่าผมเอามาติดกับเสื้อตัวนี้ โดยหันหัวไมค์ขึ้นข้างบนอย่างนี้ มันก็รับเสียงผมได้โอเคใช่ไหมครับ ถูกต้องครับ แต่ในชีวิตจริงครับ เวลาที่คุณไปถ่ายทำงานโทรทัศน์วิดีโอคอนเทนต์ต่างๆ เนี่ย เราไม่สามารถติดไมโครโฟนบนเสื้อของผู้ใช้แต่ละคนโดยให้หัวไมค์หันหน้าเข้าหาปากได้ทุกกรณีถูกไหมครับ นั่นเป็นเพราะว่าลักษณะของคอเสื้อเอยเสื้อที่เขาใส่เอยมาแตกต่างนั่นเอง ถ้าเกิดว่าผมใส่เสื้อคอกลมอยู่ แล้วผมต้องกลัดไมค์ลงไป แล้วหัวไมค์มันชี้ไปทางนี้ ผมไม่สามารถให้มันชี้ขึ้นไปที่ปากได้พอดีเป๊ะๆ เสียงที่มันรับได้มันก็รับเสียงรบกวนที่เราไม่ต้องการมากกว่าเสียงของผม ใช่ไหมครับ นี่แหละครับคือสาเหตุที่ว่าในงานถ่ายทำโทรทัศน์วิดีโอ ภาพยนตร์รวมไปจนถึงคอนเทนต์ต่างๆ ไมโครโฟนติดเสื้อมักจะเป็น Omnidirectional หรือรับรอบทิศเท่านั้นเพราะอะไรครับ เพราะเวลาที่คุณเนี่ยติดลงไป คุณสามารถติดให้หัวมันทิ่มลงไปข้างล่างคุณก็ได้เสียงครับ หัวทิ่มไปทางซ้ายทิ่มไปทางขวาก็ได้เสียงครับ หัวทิ่มขึ้นมาข้างบนก็ได้เสียงครับ หรือในบางครั้งครับ คุณไปทำหนังสั้นคุณต้องซ่อนไมโครโฟนคุณไปซ่อนในปกเสื้อ คุณก็ได้เสียงครับ เพราะอะไร เพราะว่าตำแหน่งของหน้าไมค์หรือหัวไมค์มันไม่สำคัญอีกต่อไปแล้วนั่นเองครับ ไมโครโฟนติดเสื้อที่เป็น Omnidirectional ราคาแพง จะมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งก็คือ คุณภาพเสียงที่ได้จากหน้าไมค์และตำแหน่งอื่นๆของไมค์ต้องใกล้เคียงกันในระดับที่ไม่สามารถฟังแล้วสังเกตได้ และอันดับต่อไปครับก็คือเรื่องของการเชื่อมต่อครับ การเชื่อมต่อเนี่ยหลายคนมักจะมีความเข้าใจว่า โอ้เนี่ยฉันใช้ wireless ติดหัวกล้องยี่ห้อ A เนี่ยฉันควรจะซื้อไมโครโฟนจากยี่ห้อ A มาใช้เพราะมันสามารถเชื่อมต่อเข้าไปได้เลย ไม่ต้องมีปัญหาในการตัดเปลี่ยนหัว หรือว่าบางเจ้าเนี่ยเขาให้มาเป็น pigtail ก็คือเป็นสายเปลือยฉันต้องไปเข้าหัวเองอุ้ยอะไรก็ไม่รู้หงุดหงิดมากเลย คืออย่างนี้ครับ ถ้าเกิดว่าคุณเห็นว่าไมโครโฟนติดเสื้อที่คุณจะซื้อเข้ามาทดแทนเนี่ยจากแบรนด์เดียวกันกับเบ้า wireless มีรุ่นที่คุณโอเค มีรุ่นที่คุณใช้แล้วคุณรู้สึกสบายใจ คุณก็ซื้อมาใช้ได้ครับไม่มีปัญหา แต่ในหลายครั้งครับ เราจะเจอกับสถานการณ์ที่จำเป็นต้องใช้ไมโครโฟนที่มีคุณสมบัติบางประการที่สำคัญมาก อาทิไปใช้ถ่ายทำริมหาด ที่อาจจะมีการลงไปคลุกกับน้ำอาจจะต้องโดนน้ำโดนละอองทราย เราก็จะต้องหาไมโครโฟนติดเสื้อที่สามารถกันละอองน้ำแล้วก็เม็ดทรายได้ใช่ไหมครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยครับแบรนด์ผู้ผลิตดังระดับโลกที่เขาทำเบ้า wireless เนี่ยเขาไม่ค่อยที่จะมีสินค้าลายแบบนี้ให้ใช้กัน ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยครับมันจะเป็นเรื่องของผู้ผลิตที่เป็น third party อย่างไมโครโฟนที่ผมจะโชว์ให้คุณดูครับ มันเป็นไมโครโฟนรุ่นอะไรผมไม่โชว์ แต่ว่าผมอยากให้คุณดูตรงนี้ อันนี้คือปลายของมันนะครับ ผมไม่โชว์หัวให้ดูเพราะว่าเดี๋ยวคุณอาจจะรู้ว่ามันยี่ห้ออะไร ไอ้หัวเนี่ยครับ คือปลายของมันที่ออกแบบมาสำหรับให้เชื่อมต่อได้กับ wireless ทุกยี่ห้อทุกรุ่นครับ โดยที่ผมจะเอาหัวปลั๊กที่มันตรงกับรุ่นที่ผมใช้มาขันเข้าไป เห็นไหมครับ อันนี้ผมก็จะได้หัวที่เป็น mini TQG หรือว่าจะเป็นตระกูล TA3 หรือ TA4 สำหรับเสียบกับ Shure หรือว่า AKG หรือ Samson ได้แล้ว หรือว่าถ้าเกิดผมอยากจะเอามันเข้าไปอัด กับเครื่องโทรศัพท์มือถือซึ่งเป็น iOS ผมก็สามารถขันลงไปได้ครับ ผมก็ได้ไมโครโฟนสำหรับอัดเข้าโทรศัพท์มือถือแล้ว นี่แหละครับก็คือข้อดีอย่างหนึ่งของเจ้าที่ผลิตไมโครโฟนแบบ Third Party ก็คือเขาต้องการให้เราเอามาใช้แทนของเดิม มันจะมีความหลากหลายในการนำไปใช้งานร่วมกับอุปกรณ์ไร้สายหลากหลายยี่ห้อหลากหลายรุ่นมากครับ รวมไปจนถึงหลายครั้งครับ เขาก็จะทำอะแดปเตอร์ที่ทำให้คุณสามารถเสียบไมโครโฟนตัวนี้ เข้าไปใช้กับมิกเซอร์ตรงๆ โดยปล่อย Phantom Power 48 โวลต์ได้ อันนี้ครับก็เป็นอะแดปเตอร์อย่างที่ผมพูดไว้เสียบปั๊บ แล้วคุณก็เอาสายไมค์มาเสียบครับ ต่อเข้ากับมิกเซอร์บ้างต่อเข้ากับกล้องของคุณบ้างที่ปล่อย Phantom 48 โวลต์ มันก็สามารถใช้งานได้โดยที่ไม่ต้องใช้ตัวเบ้าไร้สายแล้วนั่นเอง ซึ่งผมบอกเลยครับว่าในหลายสถานการณ์เนี่ยเราไม่ควรจะใช้เบ้าไร้สายเลยนะ แต่คุณก็ใช้กันจนติดเป็นนิสัย ดังนั้นครับไมโครโฟนที่มาจากผู้ผลิต Third Party หรือไมโครโฟนทางเลือกซึ่งคุณสามารถเลือกมาใช้ทดแทนของเดิมได้ เขาก็จะการันตีการเชื่อมต่อและการเข้ากันได้กับเบ้าไร้สายที่คุณมีเช่นเดียวกันครับ สามารถใช้งานได้ 100% เต็มเช่นเดียวกันครับ ขอแค่คุณบอกเขาล่วงหน้าก่อนจะซื้อว่า คุณจะเอาไปต่อกับเบ้าไร้สายยี่ห้อและรุ่นอะไร หรือคุณจะต่อเป็นสายตรงเข้ากับอุปกรณ์อะไรกล้องถ่ายรูปหรือเปล่ากล้องวิดีโอ หรือว่าโทรศัพท์มือถือหรือว่ามิกเซอร์นั่นเองครับ แล้วก็ถ้าเกิดเรามาพูดถึงคุณสมบัติแบบโอ้โหปลีกย่อยมากเช่นการกันน้ำกันเหงื่อเอยความยาวของสายที่สามารถสเปคได้เอยสีต่างๆ ซึ่งบางครั้งเนี่ยบางเจ้ามีให้ถึง 5 หรือ 6 เฉดสี ผมว่ามันก็เป็นทางเลือกที่ดีใช่ไหมครับ แถมมีหลาย range ราคาด้วยนะครับ ราคาก็ทัดเทียมกับที่มาจากแบรนด์ผู้ผลิตที่เขาผลิตไอ้นี่ให้คุณนั่นแหละครับ สิ่งสุดท้ายเลยครับที่เราจะมาทำความเข้าใจร่วมกันก็คือ sensitivity เนี่ยหลายคนก็คงจะร้องอ๋อ ความไว Dictionary หรือว่า Google Translate มันแปลออกมาเป็นอย่างนี้คำตอบของผมก็คือมันไม่ใช่เสียทีเดียวครับ <laughs> คือเราจะบอกว่า sensitivity คือความไวเนี่ยมันก็ไม่ผิดตามพจนานุกรมหรือ Dictionary แต่สิ่งที่ผมอยากจะพูดครับในวิดีโอบล็อกตอนนี้คือ ความสามารถของไมโครโฟนที่จะแปลงสัญญาณเสียงออกมาในความดังใดๆครับ สมมุติว่าผมมีไมโครโฟนตัวนี้ 1 ตัว ผมมีไมโครโฟนตัวนี้อีก 1 ตัว ติดปกเสื้อในตำแหน่งเดียวกัน จ่ายไฟเท่ากันครับ กี่โวลต์ก็ว่ากันไปให้กับมัน ผมพูดอยู่ณขณะนี้ ถ้าไมโครโฟนตัวนี้ ให้ความดังหรือความแรงของสัญญาณเสียงเข้าไปที่ belt pack ของคุณมากกว่าตัวนี้ ถือว่าไมโครโฟนตัวนี้มีความไวสูงกว่าครับทำไม sensitivity ถึงสำคัญรู้ไหมครับ นั่นเป็นเพราะว่าถ้าสมมุติคุณหาไมโครโฟนที่มีค่า sensitivity ไม่เหมาะสมกับงานที่ใช้ แล้วคุณเอาไปใช้ คุณก็อาจจะเจอปัญหาต่างๆ อาทิเสียงซ่า จากการที่คุณไปเร่ง gain ใน beltpack ให้มันชดเชยจนได้ความแรงที่มากพอ หรือเสียงแตกพร่าเปรี้ยเปรี้ยเปรี้ยตอนที่เสียงมันดังเกินไปแล้วไมโครโฟนรับไม่ไหว ทีนี้ครับไมโครโฟนติดเสื้อเนี่ยครับ มันจะมีหลาย sensitivity มาก เขาจะออกแบบมาให้ใช้งานในลักษณะที่แตกต่างกัน ถ้าเกิดว่าคุณไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้ไม่เป็นไรครับ ก็ให้คิดเหมือนกับที่ผมอธิบายไปข้างต้นไมค์2ตัวรับเสียงเดียวกันปล่อยไฟเลี้ยงมันเท่ากัน ถ้าเกิดไมค์ตัวไหนให้สัญญาณที่ออกมาดังกว่า ตัวนั้นก็คือ sensitivity สูงกว่าคุณเข้าใจแค่นี้พอ คุณไปดูเลยครับว่าสเปคไมโครโฟนที่มันมากับชุด wireless ติดหัวกล้องของคุณเนี่ยเป็นรุ่นอะไร มีค่า sensitivity เท่าไหร่ แล้วคุณเอามาเทียบครับกับหลายรุ่นที่คุณคิดว่าคุณกำลังสนใจจะซื้อ มาดูกันครับว่ามันมีค่า sensitivity ที่สูงหรือต่ำกว่า แล้วคุณค่อยมาพิจารณาต่อครับว่างานที่คุณใช้ตามปกติแล้วเป็นอย่างไร อย่างงานของผมเนี่ยครับเป็นงานละครเวที งานละครเวทีเนี่ยเขาจะติดไมค์กันตรงนี้ครับ หรือตรงนี้ครับ ถ้าเกิดเราไม่นับ isomax ที่เป็นการยื่นมาตรงนี้นะทีนี้เนี่ยครับเมื่อเราติดห่างปากในลักษณะนี้ครับ เราก็คงจะคิดว่าใช้ไมโครโฟนที่มีความไวมากๆ ไวที่สุดเท่าที่จะหาได้ก็ดีใช่ไหมครับ แต่คำตอบคือไม่ใช่ เพราะในงานละครเวทีที่ผมทำครับ นักแสดงเป็นนักแสดงมืออาชีพ ดังนั้นเขาจะ project เสียงแบบลั่นมากครับ และคงที่และมีความดังอย่างสม่ำเสมอมาก ไมโครโฟนทั่วไปครับที่ใช้สำหรับงานถ่ายทำทีวี ถ่ายทำวิดีโอต่างๆ ภาพยนตร์ด้วยนะ แล้วก็รวมไปจนถึงคอนเทนต์ มันจะไม่สามารถทนความดังที่มันออกมาจากปากของนักแสดงได้ ดังนั้นครับไมโครโฟนที่โตติงต๊อง Audio Event and Communication มีใช้ จะมีค่า sensitivity ต่ำกว่าไมโครโฟนทั่วไปที่ใช้สำหรับงานพูดปกตินั่นเองครับ เคลียร์ใช่ไหมครับ เพราะเราต้องการให้ไมโครโฟนทนเสียงดังได้ และเราไม่จำเป็นต้องได้ความดังสูงสุดจากไมโครโฟนตัวนั้น แต่ถ้าเกิดว่างานของคุณครับเป็นงานถ่ายทำทั่วไปครับ คุณไม่ได้อยู่ในเฉพาะทางแบบผม คุณก็อาจจะมองหาไมโครโฟนที่มีค่า sensitivity ที่บอกเลยครับ สูงประมาณหนึ่ง สูงประมาณหนึ่งก็คือให้เทียบกับของที่แถมมากับรุ่นของคุณครับ โดยให้คุณนำค่า sensitivity ของไมโครโฟนที่คุณสนใจ มาเทียบกับค่า sensitivity ของไมโครโฟนที่แถมมากับชุดเริ่มต้นของคุณนั่นแหละครับ ที่มันเสียไปหรือคุณต้องการจะเปลี่ยนเนี่ย ถ้าเกิดในสถานการณ์ปกติ ไมโครโฟนที่แถมมากับชุด wireless ติดหัวกล้องของคุณ ให้ความดังที่เหมาะสม ไม่แตกไม่พร่า ไม่มีเสียง จนคุณรำคาญใจ คุณก็สามารถเลือกใช้ไมโครโฟนที่จะนำมาทดแทนโดยที่มีค่า sensitivity ใกล้เคียงกันครับ ต่างกันสักประมาณบวกลบ 3 dBV ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ แล้วค่า sensitivity ที่ถือว่าต่ำกว่า และเห็นผลได้อย่างชัดเจนเนี่ย ควรที่จะเป็นเท่าไหร่ขึ้นไป ง่ายมากครับ ตีโขมไปเลยครับ 6 dB ครับ สมมุติว่าของเดิมของคุณในคู่มือระบุว่า มันมีค่า sensitivity อยู่ที่ลบ 35 dBV ถ้าเกิดคุณจะซื้อตัวที่มันต่ำกว่า ก็เอา 6 เข้าไปลบลงไปครับ มันจะกลายเป็นลบ 41 dBV ถือว่าเห็นผลอย่างชัดเจนแล้วครับ แล้วก็เอามาทดสอบดูก่อนว่ามันสามารถทนกับความดังของเสียงได้ดีขึ้นกว่าเดิมหรือไม่ แต่ถ้าเกิดว่าค่า sensitivity ในตัวไมโครโฟนติดเสื้อที่มากับชุดเริ่มแรกของคุณไม่ได้อธิบายเป็นหน่วย dB โวลต์ มันอธิบายออกมาเป็นมิลลิโวลต์ก็ง่ายมากครับ เอาค่ามิลลิโวลต์ที่มันอยู่ในคู่มือหาร 2 ครับ คุณก็จะได้ค่า sensitivity ที่ลดลง 6 dB เช่นเดียวกัน ฟังแค่นี้พอครับ เดี๋ยวคุณไปดูคู่มือคุณจะเข้าใจเองครับ จบแล้วครับ นี่แหละครับคือทั้งหมดของเรื่องไมโครโฟนติดเสื้อ ก็แน่นอนนะครับว่าถ้าคุณพอใจกับของเดิม คุณก็ใช้ไปครับ แต่ถ้าเกิดคุณไม่พอใจกับของเดิม หรือคุณรู้สึกว่าคุณกำลังหาสิ่งที่แปลกใหม่ให้กับชีวิต หรือคุณอาจจะไปอยู่ในสถานการณ์ที่ไมโครโฟนของเดิมเนี่ยไม่สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ คุณก็เลือกซื้อของใหม่ได้ครับ โดยที่คุณควรคำนึงแค่ขนาด มุมการรับ แล้วก็ sensitivity ส่วนเรื่องคุณภาพเสียงเนี่ยช่างหัวมันครับ เพราะคุณสามารถลองได้ครับ เรื่องพวกนี้เนี่ยอ่านสเปคได้แล้วค่อยไปลองในตอนท้าย แล้วค่อยหาตัวที่คุณโอเคมากที่สุด ก็พอแล้วครับ คุณจะได้สิ่งที่คุณต้องการอย่างแน่นอน ฮ่าฮ่าสวัสดีครับ